วันนี้วันที่สามกับ challenge ดันพื้น ห้าสิบ ครั้งต่อวัน ระยะเวลาห้าระยะเวลา สิบห้า วันนะครับผม วันนี้นะครับผมคือมันแย่หน่อยครับ คือผมกินข้าวแค่จานเดียวนะครับ คือทั้งวันเลยกินข้าวจานเดียว มันทำให้ร่างกายเนี่ยมันรับพลังงานไม่พอนะครับผม อาจจะทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยพัฒนาไม่เต็มที่นะครับ แล้วก็ความรู้สึกของวันนี้นะครับ มันยังมันรู้สึกว่าเจ็บหน้าอกนะครับผม แล้วก็หลังแขนนะครับ โอเค เราเริ่มกันต่อเลยครับ เหมือนเดิมครับผม เซตละสิบครั้ง ห้าเซตครับ ไป
เอ้ยเดี๋ยววอร์มก่อน
โอเค สิบครั้งแรกยังง่ายอยู่นะครับ ระหว่างพักยกนะครับ พักเซต จะมาบอกว่าวิธีดันพื้นนะครับ ตอนเราลงนะครับผม เราอย่ากั้นหายใจนะครับ ให้หายใจปกตินะครับผม เวลาขึ้นเวลาลงหายใจปกติเลย แต่จังหวะขึ้นนะครับ ให้หายใจออกนะครับ เวลาลงเนี่ย เราจะให้หายใจเข้านะครับผม มันจะทำให้รีดออกซิเจนในกล้ามเนื้อเนี่ย มันมีความรู้สึกว่ามันจะรีดออกซิเจนในกล้ามเนื้อดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ มันจะทำให้กล้ามเนื้อมันเครียด แล้วก็มันทำให้การเผาผลาญเนี่ยมันดีขึ้นนะครับผม เดี๋ยวรอเซตที่สองครับ
เซตที่สองสิบครั้งไปโอเคเซตที่สองยังได้อยู่นะครับ
เซตที่สาม สิบครั้ง ไป
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
สิบ โอเค ผ่านมาครึ่งทางแล้วครับ จะมาบอกประโยชน์ว่า ประโยชน์ของการดันพื้นนะครับผม ก็คือเราไม่มีอุปกรณ์นะครับ เราใช้น้ำหนักของตัวเองนะครับ เป็น น้ำหนักในการออกกำลังกายนะครับผม แล้วถ้าดันพื้นเนี่ยมันจะทำงานได้ หลายส่วนนะครับผม กล้ามเนื้อเนี่ยเราจะทำงานได้ หลายมัดนะครับ ทั้งหัวไหล่ หน้าอก แขน หลังนะครับผม คือมันโดนหมดเลยนะครับผม โดนมากโดนน้อยมัน ขึ้นอยู่กับว่าเราจะวางท่ายังไงนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดท่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนอีกทีหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวรอเซตที่สี่ครับ เซตที่สี่ สิบครั้ง ไป
ไหวไหมวะเนี่ย เจ็บ อืม
สิบ โอเค จะหมดแรงละ <laughs> เป็นทุกวันเลย แต่ว่า เมื่อเทียบกับวันแรกนะครับผม มันจะ ดีขึ้น ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับผมว่าร่างกายเราเนี่ยเริ่มจำแล้ว แล้วมันเริ่มมีแรงนะครับผม แต่จะให้ดีนะครับ อยากให้กินข้าวเยอะๆนะครับผม โปรตีนนี่เน้นๆเลยนะครับ สำหรับผู้ชายนะครับ คาร์โบไฮเดรตนี่เน้นๆเลยนะครับ ส่วนเรื่อง กับข้าวเนี่ยก็กินได้ปกตินะครับผมทุกรสชาติเลยอย่าเพิ่งคุมอาหารนะครับเพราะว่าสิบห้าวันแรกเนี่ยเราทำให้ กล้ามเนื้อนะครับมันได้ทำงาน หนักกว่าการใช้ชีวิตปกตินะครับผมส่วนเรื่องการคุมอาหาร เราก็ค่อยๆใน หลังจากสิบห้าวันถัดไปนะครับผมค่อยๆเปลี่ยนนะครับผมถ้าเกิดเปลี่ยนทีเดียวเนี่ย คุณจะเหนื่อยเหนื่อยแล้วคุณจะท้อ พอท้อแล้วคุณก็จะเลิกนะครับผมพอเลิกคุณก็จะไม่สำเร็จ ค่อยๆค่อยๆไปครับ เซตที่ห้าวันที่สาม สิบครั้งไป สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค วันที่สามก็หมดลงเรียบร้อยครับผม หมดแรงหมดแรงเหมือนทุกวัน <laughs> แล้วก็ พลาดมากๆเลยครับผมที่ทั้งวันเนี่ยผมไม่ได้กินข้าวนะครับผมติด งานเยอะแยะเลยนะครับ พยายามกินข้าวให้เยอะนะครับผมเอาอาหารเข้าร่างกายให้มันมากที่สุดนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ